I'm on it. 変身。
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิว DX Zeztz Driver นั่นเอง สำหรับไอเทมชุดนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปลงร่างเป็น Mask Rider Zeztz จากซีรีส์ Mask Rider ลำดับที่ 7 แห่งยุคเรวะนะครับ ซึ่งปีนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีสุดๆเลยนะ เพราะนอกจากซีรีส์จะถ่ายทันญี่ปุ่นแล้วเนี่ย ตัวของเล่นก็ยังวางจำหน่ายพร้อมๆกับญี่ปุ่นด้วยนะครับ กล่องนี้ผมก็ได้มาจากตัวแทนจำหน่ายอย่าง Dream Toy นะสำหรับใครที่ซื้อกับตัวแทนจำหน่ายไปเนี่ยเขาก็จะมีของแถมให้เหมือนกับที่ญี่ปุ่นเลยนะครับก็คือจะได้ตัวเซตโกจิโซและโกจิโซแคปเซมมาด้วยนะ แต่ว่าตัวของแถมเนี่ยเขาบอกว่าจะส่งตามมาทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมก็เลยเอามาให้ดูแค่ตัวเข็มขัดก่อนนะโอเคนั้นเราไม่รอช้าไปเริ่มดูรายละเอียดของแพ็กเกจกันเลย มาครับสำหรับรายละเอียดด้านหน้ากล่องเนี่ยก็จะเห็นตัวเข็มขัดเส้นเบอร์เริ่มอยู่ตรงกลางเลยนะครับผมนี่พร้อมแบบส่องแสงมากๆเลยนะครับตรงนี้ก็บอกว่าได้ตัวของ Impact Capsem แถมมาด้วยนะครับผมมีชื่อสินค้าโลโก้บันไดโลโก้ Mask Rider Zeztz นะครับ นี่แล้วก็เห็นตัวของ Mask Rider Zeztz บอกเลยว่าเท่มากๆแบบว่าปีนี้แบบสร้างสรรค์สุดๆเลยนะครับเพราะว่าปกติเข็มขัดมันจะคาดเอวใช่ไหมอันนี้เข็มขัดเอามาคาดอกนะครับก็เท่ดีนะอันนี้เลยสำหรับด้านข้างก็จะเป็นร่างต่างๆนะครับผมนี่ของ Mask Rider Zeztz นั่นเอง แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็น Mask Rider Zeztz ยืนเท่ๆนะครับผมพร้อมกับเหล่าแคปเซนมากมาย นี่เลย Zeztz Driver นะครับผมนี่เลย งามครับงามด้านบนก็จะมีตัวของแคปเซมแล้วก็เข็มขัดนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นรายละเอียดคำเตือน ด้านหลังก็จะเป็นวิธีเล่นแบบคร่าวๆนะครับผมว่าเล่นยังไงได้บ้างนะครับผมเอาแคปเซนอื่นๆมาแปลงเป็นร่างอื่นได้นะครับโอเคนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกล่องมาดูของด้านในกันเลย มาเริ่มดูกันที่ตัวแคปเซมกันก่อนเลยนะครับกิมมิคไอเทมประจำปีนี้นั่นเองนะครับผมก็จะมาในรูปแบบลูกกลมๆคล้ายๆกับลูกกระชับปองแบบนี้นะครับ อันนี้ก็มาเป็นแบบสีแดงเครือใสนะครับสำหรับ Impact Capsem นะครับผม นี่แล้วก็จะมีรูปของตัว monster อยู่ตรงกลางนะครับก็มีทั้งหมด4รูปนะครับผมวนไปนะครับนี่มันก็จะแบบเหมือนภาพขยับอยู่นะครับใช้ลูกเล่นเทคนิคแบบภาพติดตานะครับผม นี่แล้วก็จะเห็นแบบตัว monster มันกำลังชโยชโยอยู่นะครับ <laughs> ก็น่ารักดีนะครับผมแต่ถ้าหมุนเร็วไปมันจะแบบมองไม่ทันนะครับเราอาจจะต้องหมุนช้านิดนึงนะครับผมนี่ ก็ถือว่าน่ารักดีเลยนะครับ มาดูไฮไลท์ของเรากันนะครับกับตัว Zeztz Driver นะครับผมเข็มขัดปีนี้ต้องบอกเลยว่าสวยงามแบบตะโกนเลยนะครับคือแบบมันเท่มากเลยนะครับมาแบบเรียบง่ายนะน้อยแต่มากนะครับผมสีดำเคลียร์ใสตัดกับสีเขียวนะโอ้โหสวยสุดๆด้านหน้าจะมีช่องใส่แคปเซมตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านบนจะมีปุ่มกดเอาไว้ดึงตัวแคปเซมออกนะครับผมลำโพงก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะแล้วก็ ด้านหลังจะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับแล้วก็ฝาถ่านนะครับผมก็ทำออกมาได้สวยเลยนะครับตัวสายเข็มขัดก็จะมาเป็นแบบเคลียร์ใสอย่างนี้เลยเพื่อให้แสงเนี่ยลอดผ่านได้ง่ายมากขึ้นนะครับเพราะว่าลูกเล่นหลักๆก็คือตัวสายเข็มขัดเดี๋ยวจะเปลี่ยนสีไปตามแคปเซมต่างๆนะครับโอ้โหคือแบบสวยงามมากๆเลยนะเราไม่ต้องประกอบอะไรเลยนะครับเพราะว่าแกะกล่องออกมาเขาก็ให้มาแบบนี้เลยซึ่งแน่นอนว่าตัวสายเนี่ยมันไม่สามารถดึงออกจากหัวได้นะครับเพราะเขาทำติดมาแบบนี้ แล้วก็วิธีใส่เนี่ยแล้วก็ เสียบตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะคล้ายๆกับสายเข็มขัดนิรภัยนะนี่ใส่ไปแบบนี้ เวลาดึงออกก็กดปุ่มสีเขียวนะครับปุ๊บง่ายๆเลยใส่ดึงใส่นะครับง่ายๆวิธีปรับสายเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับเพราะว่าเหมือนกับสายคาดกระเป๋าเลยนะครับผมเนี่ยเราปรับแบบนี้ได้เลยนะครับง่ายๆสามารถปรับให้ยาวหรือเล็กก็ได้นะครับผมสั้นยาวได้หมดนะครับได้ตั้งแต่แบบ55เซนไปจนถึง105เซนเลยนะก็คือใครตัวใหญ่หรือตัวเล็กเนี่ยใส่ได้หมดแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวใส่ไม่ได้เลยเดี๋ยวมาลองใส่ตัวแคปเซมลงไปกันนะครับวิธีใส่ก็ให้เราดูด้านล่างของแคปเซมตรงนี้นะครับมันจะมีส่วนที่เว้าลงไปนะครับให้เราเอามาไว้ตรงนี้เพราะว่าเป็นระบบ pin นะครับเนี่ยมันจะมีส่วนที่นูนออกมานะครับเอาไว้กด pin เพื่อเล่นเสียงต่างๆนะครับผมมาใส่ลงไปเลยปุ๊บพอใส่ลงไปแล้วปุ่มตรงนี้ก็จะเด้งขึ้นมานะครับเพื่อให้เรากดเล่นเสียงต่างๆนั่นเองนี่ใส่ออกมาแล้วก็จะเท่แบบนี้เลยนะครับโอ้โหเท่มากแล้วก็สามารถหมุนได้นะครับผมนี่เวลาหมุนก็จะมีเสียงแก๊กๆนะครับโอ้โหบอกเลยว่าเสียงฟินมากนะครับผม วิธีดึงออกนะครับก็ให้เรากดปุ่มสีเขียวด้านบนแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับง่ายๆแบบนี้ นั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเสียงกันเลยนะครับ Impact Capsem ลองไปเล่นแบบปิดไฟดูนะครับ บอกเลยว่าไฟอย่างสวยนะครับ หมุนที่แคปเซม1ทีก็จะเป็นการใช้พลังของแคปเซมนั้นๆนะครับ มาใช้ท่าไม้ตายกันด้วยการกดปุ่มด้านบน3ทีแล้วก็หมุนนะ หรือจริงๆเราจะกดทีเดียวก็ได้นะครับแต่ว่าไฟมันจะเล่นไม่ครบเท่านั้นเอง มาใช้ท่าไม้ตายอีกรูปแบบหนึ่งนะครับด้วยการกดปุ่มด้านบน4ทีแล้วค่อยหมุนนะ แล้วก็สำหรับเจ้า DX Zeztz Driver เส้นนี้นะครับก็มีลูกเล่นลับที่ซ่อนอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าตัวหน้ากากด้านหน้าเนี่ยมันสามารถแกะออกได้นะครับผมวิธีแกะก็ง่ายๆเลยนะครับเนี่ยตรงนี้มันจะมีแบบจุดที่เราสามารถงัดได้นะครับแล้วก็งัดขึ้นมาได้เลย ปึ๊บปึ๊บ มันก็จะออกมาง่ายๆแบบนี้นะครับนี่เป็นหน้ากากใสๆนะครับแล้วก็เอาออกไปนะครับผมนี่มาดูตัว detail เข็มขัดแบบไม่มีหน้ากากนะครับ โอ้โหก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งตรงนี้มันจะมีปุ่มอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ในอนาคตเนี่ยต้องมีร่างอัปเกรดที่แบบเปลี่ยนหน้ากากแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองเล่นเสียงกันสักหน่อยนะครับ ลองท่าไม้ตายกันนะครับ เสียงเปลี่ยนแบบนี้รอร่างใหม่แบบเปลี่ยนหน้ากากได้เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิว DX Zeztz Driver นะครับ โดยรวม DX ชุดนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยนะ คือไม่ว่าจะเป็นตัวของดีไซน์แล้วก็ลูกเล่นเองเนี่ยบอกเลยว่าเท่สุดๆนะครับผม ตัวไฟเนี่ยก็สว่างไสวมากๆนะครับ ยิ่งเล่นในที่มืดเนี่ยบอกเลยว่าสวยสุดๆนะ แต่ถามว่าข้อเสียของเส้นนี้เนี่ยมันมีไหมก็ต้องบอกเลยว่ามันมีนะครับ ก็คือขนาดเนี่ยมันจะขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ ถ้าเป็น DX Rider ตัวอื่นๆน่ะขนาดมันก็อาจจะไม่ได้ต่างกับในซีรีส์มากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเส้นเนี้ยต่างแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับผม แล้วก็ไฟเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นดวงๆเลยนะครับ ซึ่งในซีรีส์เนี่ยมันไม่ได้เห็นเป็นดวงขนาดนี้นะ แต่นี่ผมก็เห็นหลายคนโมอยู่นะครับ ใครสะดวกโมเนี่ยก็ลองดูกันได้นะครับผม แต่ก็นั่นแหละครับคุณภาพตามราคา ราคาเส้นนี้มันก็อยู่ที่พันต้นๆเท่านั้นเองนะ บอกเลยว่าถูกสุดๆในบรรดาเข็มขัดมาสไรเดอร์ตัวหลักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนมาสไรเดอร์เนี่ยก็ไม่ควรพลาดกับเข็มขัดเส้นนี้เลยนะ เพราะว่านี่ก็เป็นตัวแรกเลยนะครับที่เอามาพาดอกไม่ใช่คาดเอว เป็นอะไรที่create สุดๆนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วขอฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย